สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องปั่นป่วน channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ จะพามาดูดักแด้ หนอนด้วงกว่างนะครับ ตัวนี้ <laughs> เป็นชุดที่ผมน่าจะเลี้ยงลืมครับ พอดีไป ไล่ไอ้ ค้นดูในกระปุกเก่าๆที่ยังหลงเหลืออยู่ แต่ปีนี้ว่ากระปุกไหนยังไม่ได้แกะ ก็เลยมาเปิดดูกระปุกนี้ครับ ผมจดไว้เป็นสายสตีนบวกสมลเป็นตัวย่อของสายนะครับ ที่ผม ตั้งขึ้นมาเนาะ กระปุกนี้มีอยู่2ตัว ครั้งสุดท้ายที่เปลี่ยนอาหารคือ 4 กันยา 64 นะครับ ผมก็มาแกะดู วันนี้ก็เจอ หนึ่งหนุ่มครับผม อยู่ในโพรงสวยทีเดียวเชียว โพรงนี้เป็นโพรงที่เขาทำเองตาม ธรรมชาตินะครับ เราไม่ได้ทำให้ เขาจะตั้งโพรงตามลักษณะ ทรง เขาของเขานะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าทรงเขา เราใช้ได้ เริ่มเห็น เงาของ ทรง เขาลางๆละ แต่เรายังไม่รู้ว่าเป็นจะออกมาเป็น ตัวด้วงกว่างสีดำหรือสีแดงนะครับ ถือว่าทรงพอใช้ได้ตามต้นสายพอดี สายนี้จะเน้นเป็นทาง เขาล่าง หรือว่าเรียกว่าหัวครับ เน้นเขาล่าง เขาบนไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ เราจะมาส่องไฟให้ดูนะครับ นี่ ทรงเขาของเขาก็จะน่าอยู่ประมาณนี้ครับ แต่ยังไม่เห็นชัดเจนมากนัก เนาะ ในกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ต้องไปส่องกับไฟไอตัว ไฟหลอดสีเหลืองๆครับ หลอดสีขาวไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่ พอเห็นลางๆเนาะ นี่ เฉพาะเขาบนเขาล่างไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ตัวนี้คร่าวๆน่าจะ ลอกคราบภายในเดือนนี้ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะพักตัวประมาณเดือนพฤศจิกา อาจจะได้เล่นประมาณสิ้นปี ชุดนี้เป็นชุด ฤดูหนาว เดี๋ยวยังไงเรามาลุ้นตอนเขา ลอกคราบออกมาเป็นตัวอีกทีนึง ว่าทรงมันจะ สวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวยังไงจะรายงานผลให้ดูอีกทีนึง ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องปั่นป่วน channel กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม